โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาเปิดตู้เซย่าโอดินกันนะ ตอนนี้ผมมีเซย่าโอดินอยู่ หก ดาว ผมว่าจะทำเจ็ดดาว เรามาดูกันว่าจาก หก ดาวนะ ไป เจ็ด ดาวหมดเท่าไหร่ ตอนนี้เราก็มีอยู่ ห้าสิบ ตัวนะ เดี๋ยวถ้าไม่พอเดี๋ยวต้องเติมเพิ่มอีก ตอนนี้ผมต้องการอีก ห้า ตัวนะ ไปโลแรก กดไป ยังไงจังหวะนี้ โลแรกมันต้องได้ของดีสิวะ ลงมาละ ทอง อือหือ ม่วงมาเลย โลแรกก็เกลือแล้วนะครับ โอเค ไม่เป็นไร ไป ต่อไป โลสอง ไป ฟึบ ยังไง ทองหรือเปล่า ทอง ฟึบ เค ม่วง ตู้มันเกลือจริงๆ ไป ต่อไปโลที่สาม โลการันตีละ อย่างน้อยขอสองตัว ไป สองตัว โอดิน ฟึบ โอ้โห สองทองนะ เฮ้ย สามทอง มาดูกัน สามทอง อือหือ ตัวแรกมาก็มีโล่เลยนะ โอเค เซย่าโอดิน
この修羅こそ。
โอ้โหชูร่า โอ้โห สามทองแต่หลุดเลทไปสองนะ เสียดายมาก โอเค ไป ฟึบ โอ้โห ม่วงล้วน โอเค ขออีกสักตัวหนึ่ง จะได้ไปไม่ต้องเสียเยอะ ฟึบ ยังไง มาไหม และ โอ้โห ม่วง โอเค เดี๋ยวผมขอไปเติมเพิ่มก่อน แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า หมดเท่าไหร่ โอเค ผมก็ไปเติมเพิ่มมาอีก ห้าสิบ ตัวนะ ตอนนี้มีอยู่ หก ดาว ผมต้องการอีกทั้งหมด สี่ เศษ แต่ว่าเดี๋ยวจะรวมเศษได้อีกหนึ่งเศษ เท่ากับว่าผมต้องหาอีก สามเศษนะ สุ่มไม่ได้อีกสามเศษ ไป ฟึบ อือหือ ม่วงล้วน อ่ะโลนี้การันตีนะ ขอสองตัว สองตัวเรื่องจบ มา สองตัว โอเค สองทอง โอเคเซย่าโอดิน โอเค สวย สองตัวไปเลย โอเค ได้ได้สองตัวแล้วนะ สวยเลย สวยเลย ดวงดีมาก เหลือแค่ตัวเดียว เรามีสามสิบตัวนะ ไป ฟึบ อือหือ ม่วงล้วน โอเค ไปต่อ ฟึบ ฟึบ มาไหม ทองหรือเปล่า ทองหน่อย โอเค ทอง สวย เซย่าโอดิน อืม มิโล หมาไม่หยุด ตัวไม่ได้ใช้งานด้วยในประเด็น ไป อีกสิบโลสุดท้าย อย่าต้องให้เติมเพิ่มเลย ขอร้องละ จบตรงนี้เถอะ อย่าให้การันตีเลย ได้โปรด โอเค เดี๋ยวผมต้องไปเติมเพิ่มอีกประมาณสิบตัวนะ เพราะว่ามันจะการันตีและอีกห้าครั้ง เราจะได้เซย่าโอดินละ โอเค ไป let's go อย่าออกมาสองตัวนะ จะปวดใจมาก โอเค ทองเดียว รู้เรื่อง จบแล้วครับ เซย่าโอดิน เจ็ดดาวของเรา ถ้าถามว่าผมใช้งบไปประมาณเท่าไหร่ ก็ประมาณ แปดพัน บาทนะครับ ไป สุ่มไปให้หมด โอเค โอเค เดี๋ยวเราไปทำเซย่าโอดิน เจ็ดดาวกัน นี่นะ ห้าสิบ เจ็ดดาว ไว้เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปรีวิวให้ดูนะ ว่าเจ็ดดาวมันเก่งขนาดไหน บอกเลยว่าเก่งมาก ถ้ายืนคู่กับไอโอเลีย ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย